สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัว วันนี้ผมมีอุปกรณ์เครื่องครัวที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับในการถ่ายคลิปวิดีโออาหงอาหารให้คุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านได้ดูเนี่ยดูจากรูปทรงหน้าตาเนี่ยคุ้นเคยกันมากเลย <laughs> นี่ก็คือหม้ออบลมร้อนนะครับหรือว่าเราเรียกเป็นภาษาติดปากว่าหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับที่พูดว่าหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยเพราะว่าลักษณะอาหารที่มันออกมาเนี่ยมันคล้ายๆกับการทอดมากบางอย่างเนี่ยเอาไปอบในไมโครเวฟอะไรมันก็ไม่กรอบเหมือนที่เราใช้หม้ออบลมร้อนลักษณะทรงแบบนี้เนาะอาหารที่ออกมามันมีความกรอบมันมีความแบบคล้ายๆเราเอาไปทอดด้วยน้ำมันก็เลยเรียกว่าหม้อทอดไร้น้ำมันซึ่งวันนี้ตั้งแต่ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันมานะผมไม่เคยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันประเภทนี้เมื่อก่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบแมนนวลที่ใช้มือหมุนหรือว่าระบบดิจิตอลที่กดตึ๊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 ดอย่างเงี้ยได้ผมจะเลือกอุณหภูมิและเวลาตลอดเลยที่ผมใช้มานะมันจะมีเลือกอุณหภูมิก่อนแล้วก็เลือกเวลาหรือว่าใครจะเลือกอะไรก่อนก็ได้แหละแต่อันเนี้ยมันจะใช้ตั้งเวลาอย่างเดียวนะครับเขาบอกว่ามันเซตอุณหภูมิมาไว้ที่สองร้อยองศาเรียบร้อยแล้วซึ่งเรามีหน้าที่แค่หมุนตั้งเวลาแค่อย่างเดียวผมก็ไม่เคยใช้แบบนี้มาก่อนเลยนะอันเนี้ยมันคือหม้อทอดไร้น้ำมันสัญชาติเยอรมนีชื่อยี่ห้อ Gaabor นะครับ G A A B O R นะ Gaabor อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมจะใช้ดูจากรูปร่างเนี่ยมันสวยนะสีขาวรุ่นนี้มันจะมีสองสีสีขาวกับสีดำอันนี้มันไม่ได้ขาวแบบขาวจริงๆแหละน่าจะเป็นขาวครีมขาวไข่พวกสไตล์มินิมอลนะมันมันสวยนะโอเคเลยอ่ะอันนี้มันจะเป็นรุ่นอะไรนะ เอ เอฟ สี่สิบ เอ็ม อันนี้ชื่อย่อแล้วกันมันจะมีขนาดสี่ลิตรจำง่ายๆก็คือหม้อทอดไร้น้ำมัน Gaabor ขนาดสี่ลิตรแล้วกันมีสองสีขาวกับดำเนาะหลังจากผมเปิดกล่องออกมาแล้วนะครับก็จะมีหม้อทอดอยู่หนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นตะแกรงนะครับที่ใส่ในหม้อทอดอีกทีหนึ่งนะฮะเป็นตะแกรงชิ้นเดียวนะครับตรงนี้ก็จะเป็นซิลิโคนกันรอยขีดข่วนอันนี้ไม่ต้องเอาออกนะมันเป็นซิลิโคนกันความร้อนอันนี้ไม่มีปัญหาเวลาเอาใส่ในหม้อทอดนะครับไม่ต้องเอาออกเลยอ่าส่วนสองเล่มนี้นะครับอันแรกจะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับหม้อทอดไร้น้ำมันรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นภาษาไทยนะถึงเป็นหม้อทอดสัญชาติเยอรมันก็เป็นภาษาไทยสำหรับคนไทยนะครับอันนี้จะเป็นสูตรอาหารคร่าวๆนะครับคล้ายๆเป็น guideline อ่ะตั้งเวลาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ก็ได้ลองทำดูก็ได้เนาะเขาก็ให้มาด้วยนะครับสองอันนี้อ่ะตัวนี้จะเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันยี่ห้อ Gaabor นะครับอันนี้ยี่ห้อเขาจะติดอยู่ตรงนี้เลยออกสีขาวครีมนะนะครับอันนี้เป็นตะแกรงหรือว่าตัว ใส่อาหารด้านหน้านะครับนี่อย่างนี้ขนาด สี่ ลิตรกำลังไฟ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ ด้านหลังจะมีรูระบายอากาศหรือว่ารูระบายความร้อนนะครับอันนี้ควรห่างจากผนังกำแพงไม่น้อยกว่า สิบ เซนก็อยู่ด้านหลังนี้ ส่วนตัวปลั๊กนะครับเป็นปลั๊กสามขาที่ใช้กับปลั๊กไฟบ้านเราได้เลยนะครับไม่ต้องใช้หัวแปลงใดๆทั้งสิ้นนะส่วนด้านบนนะครับจะเป็นตัวปรับเวลานะครับตั้งเวลานั่นเองสามารถตั้งเวลาได้สูงสุด สามสิบ นาทีนี่ก็หมุนอย่างนี้ นะเสียงเขาก็จะดัง เบานะครับเสียงเบามากนะครับ นี่แล้วก็จะมี guideline นะครับสำหรับเมนูต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสเต็กปลากุ้งนะครับปีกไก่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะพวกเค้กเฟรนช์ฟรายนะครับหรือว่ามันมันฝรั่งมันเผาอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเป็น guideline อยู่ประมาณแปดเมนูนะครับเดี๋ยวลองมาดึงตัวนี้ออกดูนะครับ ซึ่งมันดึงง่ายมากๆนะครับอันนี้คือภายในตัวหม้อนะอันนี้เคลือบสารกันติดมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ดึงง่ายจริงๆนะบางคนเนี่ยเจอหม้อทอดไร้น้ำมันที่มันดึงยากบางทีดึงไม่ออก อันนี้ smooth มากนะครับ นี่เห็นไหม นี่เอามือดันแค่นี้ก็ออกแล้ว นะครับแล้วก็ล็อกอยู่นะครับ อ่าไม่ได้หกไม่ได้ไม่ได้ไหลออกมานะ โอเคด้านล่างของตัวเครื่องนะครับจะมีซิลิโคนนะครับกันลื่นอยู่สี่จุดตรงนี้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 นะครับเวลาเราวางนะ ก็คือกันลื่นแน่นอนนะครับมันจะเหนียวหนืดติดกระโต๊ะเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองใส่ตะแกรงเข้าไปนะครับอ่ะตะแกรงเราก็จับอย่างนี้เนาะแล้วก็วางไว้อย่างนี้นะฮะ นี่ ตัวตะแกรงเนี่ยจะไม่ติดกับก้นหม้อเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่ที่ว่างไว้เนี่ยก็เพื่อให้น้ำมันอะไรหยดลงไปเวลาเราออกเราก็ดึงออกง่ายๆนะครับ ซิลิโคนข้างๆจะช่วยทำให้เหล็กไม่เสียดสีกันอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเอาไปใช้งานครั้งแรกเนี่ยนะครับเราควรจะเผาหม้อซะก่อนนั่นหมายความว่าเราจะเสียบปลั๊กนะครับเปิดเครื่องโดยที่ไม่ต้องใส่อาหารอะไรใดๆทั้งสิ้นลงไปในหม้อแล้วก็เปิดเครื่องทิ้งไว้ประมาณสักสามสิบนาทีหรือบางคนอาจจะหนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อให้เครื่องเนี่ยได้ทำงานทำความร้อนให้มันเผากลิ่นอะไรที่มันอาจจะอยู่ในหม้อเนี่ยออกไปให้หมดก่อนแล้วค่อยเอาไปล้างพอล้างเสร็จค่อยเอามาใช้งานตามปกตินะครับเดี๋ยวเราจะมาลองกันดูนะ เสียบปลั๊กนะครับแล้วผมจะลองตั้งเวลาที่สามสิบนาทีเลยนะครับ อ่า ตอนนี้เครื่องทำงานอยู่นะครับเท่าที่ผมเคยใช้หม้อมาเนี่ยคิดว่าเครื่องนี้เสียงไม่ดังนะครับเสียงแบบค่อนข้างที่จะเงียบทีเดียวเลย หลังจากเราเผาหม้อแล้วก็เอาไปล้างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะทดลองนะครับโดยนำไข่ไก่สดเนี่ยมาใส่ในหม้อนะครับแล้วก็จะตั้งเวลาประมาณสักสิบนาทีนะครับเหมือนทุกครั้งทุกครั้งมันจะต้องสุกนะครับอันนี้ก็ระวังไข่กระทบกันอย่างเดียวนะครับอ่า แล้วก็ค่อยๆเอาใส่เข้าไป อืม แล้วเราก็จะตั้งเวลาที่สิบนาทีนะครับอ่า ตอนนี้ครบเวลาสิบนาทีที่ผมตั้งไว้แล้วนะครับเครื่องนี้เวลาที่มันครบเวลาที่เราตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะไม่ดังติ้งอะไรนะนะครับไม่มีเสียงติ้งต้องอะไรทั้งนั้นก็คือแกะหยุดไปเลยทีนี้เราจะมาดูไข่ข้างในนะว่ามันสุกหรือเปล่าถ้าเป็นหม้อที่อุณหภูมิสองร้อยองศาจริงนะครับไข่มันจะต้องสุกนะไข่แดงอะไรอย่างเงี้ยก็คือสุกไข่ต้มอ่ะแล้วก็ควรจะใช้ที่คีบนะครับเพราะมันร้อนมากๆเดี๋ยวผมจะเอาแช่น้ำแล้วก็ปอกเปลือกให้ดูเลยนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า อยู่ครบทั้งสามใบ ไข่เนี่ยสามารถเอาอบด้วยหม้ออบลมร้อนอย่างนี้ได้นะครับมันไม่ระเบิดที่ร้าวเนี่ยแสดงว่าไข่ของผมอาจจะร้าวนะครับหรือว่าใช้อุณหภูมิประมาณสักสองร้อยเนี่ยคือสูงมากนะครับแต่ใบนี้ไม่เป็นไรนะอ่ะเดี๋ยวเอาไปดู เดี๋ยวผมลองแกะให้ดูสักใบหนึ่งนะครับเอาใบใหญ่สุดเลยนะ อันนี้ก็คือร้อนอยู่เหมือนกันนะครับต้องรอสักพักอ่ะ แกะง่ายอยู่นะครับ ยังร้อนๆอยู่เลย นี่คือนะครับไข่ต้มครับแสดงว่า สุก ไม่มีตานีอะไรเลยนะครับคือสุกจริงๆเลยเป็นไข่ต้มเลยนะครับแสดงว่าอุณหภูมิสองร้อยอย่างที่เขาบอกจริงๆเนาะเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการรีวิวหรือว่าการแนะนำนะครับหม้อทอดไร้น้ำมัน Gaabor รุ่น เอ เอฟ สี่สิบ เอ็ม นะครับถ้าให้ผมสรุปนะก็คือว่ามันเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันที่ใช้งานง่ายนะครับเสียงไม่ดังสีสวยแบรนด์เยอรมันนะครับ Gaabor ถามว่าลำบากไหมที่ไม่ได้ตั้งอุณหภูมิอะไรไม่ลำบากเลย <laughs> นะครับโดยส่วนใหญ่เวลาผมทำอาหารนะอุณหภูมิแทบจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะนะปกติก็ตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยอยู่แล้วนะครับอันนั้นคือส่วนใหญ่เลยนะเรามาตั้งที่เวลามากกว่าถ้าหากว่าเรารู้แล้วว่าอาหารชนิดนี้ตั้งเวลาประมาณนี้ไข่เจียวประมาณนี้ไข่ต้มประมาณนี้คือเสร็จมันจะเป็นเซตของมันเลยเพราะฉะนั้นมันใช้งานไม่ยากไม่ต้องมีตั้งอุณหภูมิก็ได้ตั้งแค่เวลาอย่างเดียวก็ได้นะครับหลายคนถามว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้บอกเลยว่าไม่ถึงพันนะประมาณแปดร้อยกว่าบาทนะครับถ้าหากว่าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องทางเข้าไปดูหรือว่าเข้าไปซื้อกันได้นะครับหลายๆช่องทางแล้วกันเดี๋ยวยังมีรีวิวอุปกรณ์ของใช้ภายในครัวภายในบ้านแบบนี้อีกนะครับรวมไปถึงการทำอาหารด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับแล้วก็เมนูง่ายๆด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ